ตีไว้ขั้นต้นแต่ช่วงนี้ตอนนี้ผมติดต่อกับตีไม่ได้นะครับแต่ว่าตีบอกว่าเขาไม่มีปัญหาอะไรผมบอกว่าถ้าเผื่อสมมุติจะมีดนตรีที่ตกลงเราเอาดนตรีใหม่ เราก็เอาดนตรีตีเขายินดีที่มาให้แล้วเสร็จแล้วช่วงนั้นตีเขาอยู่กรุงเทพแต่ว่ามีแต่ว่าถ้าเผื่อมีค่าใช้จ่ายบอกผมไม่ยอมถ้าต้องมีค่าใช้จ่ายยกเว้นค่าค่าส่วนตัวตีไม่คิดไม่เป็นไรเราก็ยินดีด้วยแต่ถ้ามีค่าใช้จ่ายเรื่องขนย้ายเรื่องต่างๆทางคณะ คณะกรรมการอย่างไรจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้เรื่องการส่ง
เชิญเชิญเชิญ
ไอ้พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าก็เป็นเครื่องดนตรีของตีทั้งหมดนั่นแหละที่จะเอามาก็แค่นั้นเองครับแต่เดี๋ยวผมติดต่อตีเขาอีกทีแต่ว่า
เชิญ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 นั่ง
เอา
ขั้นต้นในตีเขาจะมาให้
เอาโอเคพี่ตุ๋ย
ครับ
ขออนุญาตนะครับ คือหลังจากประชุมคราวที่แล้ว
ครับ
พี่ตีเขาโทรศัพท์มาหาผมเองนะครับเขาบอกว่า เขายินดีสนับสนุนเครื่องดนตรีเขาจะเอาเครื่องดนตรีมาวางตอนเช้านะครับ
ได้ ก็
แล้วก็เขาไปเล่นกอล์ฟ
ไปเล่นกอล์ฟก่อนแล้วก็มาเล่นที่
แล้วเย็นเขามาเล่น ไม่เก็บค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรเขารับผิดชอบหมดนะครับ
โอ้
แค่นี้
เขาโอเคไงแต่
เขาอยากจะเล่นจะให้เล่นเพลงเดียวเขาก็ขอเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ผมบอกว่าถ้าเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณขนอะไรผมว่าให้เขา
แต่ว่า ไม่มีไม่มีเขาไม่เอา
เขาไม่เอาส่วนตัวเขาช่างเขาไอ้ที่ค่านี่ส่วนตัวเขาไม่เอาแต่ไอ้ค่านี่มันต้องมีอ่ะแต่ว่าไม่มีเอาไม่เอาก็แล้วแต่ฮะ
อ่า ไม่มีเขาบอกไม่เอาเลยเขายินดีช่วยเลย
ก็ขอบคุณครับ
เขาไม่บอก
ดีแล้วล่ะถ้าไม่เอาก็ถือว่าสนับ